หากคุณผอมมีปัญหาในการเพิ่มน้ำหนักกินอาหารไม่เก่ง หรือกินเยอะแต่น้ำหนักไม่ขึ้นใช้วิธีนี้ทันที
เพิ่ม สี่ กิโลกรัมในเวลาเพียง สามสิบ วัน คุณเชื่อหรือไม่ ถ้ากินเรื่อยๆ แต่ไม่อ้วน ต้องดูคลิปนี้ทันที เพียง สอง ถ้วยต่อวัน เพิ่มทันที สี่ กิโลกรัม หลังจากเพียง หนึ่ง คอร์ส โอ้พระเจ้า เมื่อก่อนผมเคยผอมขนาดนี้ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่หนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม เมื่อมาเจอกับนมโภชนาการ เพิ่มน้ำหนัก Pro Up เป็นนมที่อุดมไปด้วยโปรตีนและแคลอรี่เป็น สอง เท่าของอาหารมื้อหลัก ดังนั้น Pro Up จึงเสริมโปรตีนและพลังงานสูง Pro Up สกัดจากโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา รวมกับสารออกฤทธิ์มาตรฐาน เค ดับเบิลยู ดี Plus ที่มีแอคติเนนินเข้มข้นถึง ห้า เท่า นี่คือภาพก่อนและหลังการใช้ Pro Up ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม นมเพิ่มน้ำหนัก Pro Up ช่วยให้ผมเปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตา นี่เป็นทางออกที่ดีในการช่วยให้ผมลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักได้อย่างเป็นธรรมชาติ ใช้แล้วรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ